โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้ง Node Js นะครับ ที่ใช้ run ตัว n eight n แบบ Local แล้วก็ฟรีด้วยนะครับ เป็นวิธีการที่ได้รับความนิยมมาก เพราะว่า Open Source ตัวนี้มัน flexible เหมาะกับ Developer นะครับ ในการปรับแต่งหรือว่าการพัฒนาพวก extension อะไรต่างๆ เข้าไปนะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับ เราเข้าไปดาวน์โหลดตัว Node Js ที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ เราพิมพ์ที่ Google Node Js Download แล้วก็เข้าไปดาวน์โหลดนะครับ ที่ตัว Windows Installer นะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะเห็นว่าเนี่ยมันจะมีคำสั่งต่างๆ ที่เอาไว้ใช้ในการติดตั้งตัวโปรแกรม Node Js นะครับเนี่ยเราก็ copy ไว้ก็ได้นะครับ อันดับแรกเราก็รอนะครับให้มันดาวน์โหลดเสร็จนะ เสร็จแล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะ มันจะอยู่ในไฟล์ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ install กด next ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนในการติดตั้ง Node Js ก่อนนะครับ คลิก accept นะครับ กด next นะครับ อันนี้คือตัว path ที่โปรแกรมเขาเก็บอยู่นะครับ แล้วก็กด next เข้าไปเลยครับ กด install นะครับ ก็กด yes allow ตัวระบบปฏิบัติการนะครับ ให้เขายอมรับการ setup ครั้งนี้ ก็รอไปสักครู่หนึ่งนะครับ ติดตั้งตรงนี้ไม่นานนะ กดเลยครับ เสร็จแล้วเราเข้า Command Prompt นะครับ แนะนำให้ run as administrator นะครับ run as administrator นะครับ กด yes นะครับ แล้วก็เช็คตัวเวอร์ชันนะครับ ใช้คำสั่งตามนี้นะครับ node ขีด v นะครับ enter ครับ นี้จะเป็นเวอร์ชัน ยี่สิบสองจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง npm ขีด v เหมือนกันนะครับ ก็เช็คเวอร์ชันนะครับ อันนี้จะเป็นเวอร์ชัน สิบจุดเก้า นะครับ ใครที่ทำหลังจากนี้เวอร์ชันมันก็จะมีการอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปเราจะทำการติดตั้งตัว n eight n กันนะครับ ก็ใช้คำสั่ง npm install n eight n แล้วก็ขีด g นะครับ เคาะ enter นะครับ จังหวะนี้ก็รอสักครู่นะครับ ใช้เวลานะครับ ใช้เวลาพอสมควร อ่ารอจนมันคืนค่า prompt มาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบดูนะครับว่าการเปิด n แอท เอ็น เนี่ยบน Node.js เนี่ยมันสามารถเปิดได้ไหมนะครับ เป็นคำสั่งตามนี้นะครับ n แอท เอ็น นะครับ ทีนี้มันก็จะเข้าตัวระบบได้แล้วนะครับ มันจะคืนตัว localhost มานะครับ หรือพิมพ์ตัว O ก็ได้เพื่อทำการเปิดเบราว์เซอร์นะครับ ในกรณีนี้เดี๋ยวเราจะ copy ตัว ยู อาร์ แอล นะครับ ที่เขียนว่า http localhost ห้าหกเจ็ดแปด ซึ่งเป็นค่าของ default ของ n แอท เอ็น เขานะครับ อ่ะ ขึ้นไปวางบนตัวเบราว์เซอร์ได้เลยครับ ตอนนี้เขาจะให้เรา set up ตัว license ของเจ้าของ n แอท เอ็น นะครับ แล้วก็ใส่ตัวอีเมล username password เข้าไปนะครับ กด next นะครับ บันทึกเข้าไปครับ แล้วก็ใส่ requirement ของระบบ n แอท เอ็น เขานะครับ ว่าลงทะเบียนว่าเราเป็นใครอะไรยังไงให้ผู้พัฒนาเขารู้นะครับ ก็ใส่ข้อมูลไปนะครับ ตามที่เราเป็นอยู่นะครับ ว่าเป็นโปรไฟล์ demographic แบบไหนนะครับ ใช้สำหรับทำอะไรบ้างนะครับ บริษัทของเราใหญ่ไหม แล้วได้ยินข่าวมาจากไหนนะครับ ก็คลิกเข้าไป แล้วก็คลิกตัว get start เลย ตอนนี้ถ้าเรายังไม่ได้คีย์ตัว free license นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ กด skip ไปก็ได้นะครับ หรืออยากจะใช้แล้วก็สามารถที่จะคลิกในตัว free license key ตรงนี้เขาก็จะ notify เข้าไปที่อีเมลของเรานะ ตอนนี้เราสามารถใช้ n แอท เอ็น ได้แล้วนะครับเนี่ย welcome แล้ว สามารถ create workflow นะครับ แล้วก็เนี่ยลองเลือกตัว trigger ดูนะครับเนี่ยใส่ trigger manual นะครับเนี่ยบวกเข้าไปนะครับ ใส่ เอ ไอ นะครับ เข้าไป เดี๋ยวเราจะลองปิดแล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่นะครับ สมมติสถานการณ์ว่าเออจะใช้งานจริงแล้วเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเราปิดก่อนนะครับปิดตัวของ ซี เอ็ม ดี ออกไปเลยนะครับเนี่ย command line แล้วก็ทดลองเปิดขึ้นมาใหม่นะครับ ก็เข้า command command prompt ตรงนี้แล้วก็ run administrator นะครับ จากนั้นก็ง่ายๆนะพิมพ์ n eight n เนี่ยมันก็เข้าแล้วนะครับ การทำงานตรงนี้ก็คือ run บน Node นะเหมือนเดิมเลย แล้วก็แล้วก็ copy หรือพิมพ์ตัว O ก็ได้นะครับ copy ยู อาร์ แอล ก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกเลยมันก็จะเปิดตัวเบราว์เซอร์ให้เราใช้งาน n eight n ได้ อ่าเปิดขึ้นมาแล้วครับเนี่ย อ่าเราก็สามารถที่จะทำงานกับ n eight n เอ ไอ Workflow Automation ได้ตลอดไปเลยครับ แล้วก็ฟรีด้วย สวัสดีครับ